เฮ้ยโย เรามี mission ใหม่มานะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะต้องตัดต่อไอ้เจ้านี่ นะฮะ Figure-rise standard Drive แบบต่อดิบ คือเรื่องเรื่องก็คือตัวเนี้ยเราสั่งมาเองที่เราเคยบ่นว่า อ่าดูในภาพโปรโมทแล้วหัวมันโตๆใช่ป่ะ แล้วปรากฏว่าก็มีคนในกลุ่มอ่ะเขาไอ้นี่เว้ย ต่อดิบมาเราก็ดูแล้ว เอ้ยเฮ้ย พอเห็นงานจริงแล้ว เอ้ามันก็ไม่ได้โตเท่าไหร่นี่หว่ามันก็โอเคนะเว้ย ก็เลยสั่งมานะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ได้อยู่บ้านเท่านั้นเองเพราะว่าเราออกมาทำงานข้างนอกนะครับ ทำงานที่สตูดิโอบ้านน้องอะนะ หุ้ยติ๊กเกอร์น้อยนะ ดูเด็กติ๊กเกอร์มีแค่นี้เองส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถบเป็นลายพวกนี้นะ อืม ถ้าไม่จำเป็นก็คงไม่ได้ใช้แหละ เออ กว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองต่อดิบดูก่อนนะว่าทรงอ่ะมันจะเป็นยังไงทรงมันจะสวยเหมือนแบบที่เราเห็นที่เขาต่อไหมนะ น่าจะเจ๋ง นี่อันนี้เป็น decal น้ำนะฮะสำหรับอ่าลายชื่อ Type Speed ตรงยางรถยนต์ อุ้ยตายแล้ว ตอนแรกชื่นชมว่าสติกเกอร์น้อย โอ้โห ตอนนี้เรามึงเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธล้วนๆเลยเปล่าวะ สติกเกอร์ให้เพียบเลยว่ะตอนนี้ไม่น้อยแล้ววะ ไอ้ยา สนุกละจ้ะ นี่มีใบนี่มาให้ด้วยนะ ว่าเนี่ยมันออกมากี่ตัวแล้วนะสำหรับ Figure-rise Standard นะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเฮเซไรเดอร์เนี่ยน่าจะขาดแค่ อ่าคีบะตัวเดียว นะครับ ซึ่งในเนี้ยในเนี้ยจะยังไม่มีคีบะกับกับไอ้นี่นะไก่มุนะ แต่ว่าตอนเนี้ยภาพโปรโมทของไก่มุออกมาแล้วนะฮะ ก็เท่ากับว่าก็ขาดแค่คีบะเท่านั้นที่ยังไม่มีภาพอะไรออกมาเลยนะ โอ้โห ไปมาเว้ย Figure-rise Standard เฮเซเอาเรื่องนี่ไง นี่พอพลิกมาอีกด้านหนึ่งก็จะมีไก่มุให้ดูนะฮะ ไก่มุนี่บอกเลยเราจองมาแล้ว เพราะว่าเราเห็นภาพโปรโมทเราว่ามันสวยมากเลยนะอ่ะ เดี๋ยวมาลองต่อดิบกัน แต่นี้จะเล่าให้ฟังว่าต่อดิบจริงๆจะไม่ขัดเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีครีมจริงๆ เรามีครีมที่บ้านเนี้ย ทิ้งไว้ให้น้องที่ตอนนั้นน้องเขาช่วยเราตัดขัดงานอยู่แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ว่างช่วยนะฮะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ค้นให้แล้วครีมมันหายเว้ย ก็เลยเดี๋ยวเอาคัตเตอร์เฉาะๆเอาไปก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวทดลองต่อดู ชาดา ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อ่านี่นะครับประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ต่อดิบมาก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวเรามาลองเช็คจุดขยับกันดูนะฮะ ว่าเออมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้วยความที่อย่างที่บอกนะเอาคัตเตอร์ตัดมันก็จะมีแบบเป็นแง่งๆยื่นออกมาบ้างนะฮะแต่ก็ ก็เออโดยรวมก็โอเคนะเนี่ยแบ่งทรงแบ่งสีมาเนี่ย part สีดำอะไรก็มันมันมันดีนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้เนี่ยดูนี่ขยับก็โอเคเดี๋ยวเราต้องมาเช็คดูว่ามันมีตรงไหนที่มันเสียดสีกันบ้างนะฮะ เราจะได้รู้ว่าเออเวลาทำสีมันต้องเลี่ยงยังไงนะเนี่ยอย่างนี้ตรงแขนข้างซ้ายเนี่ยเนี่ยล้อตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยสีกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากนะค่อนข้างจะเบียดเลยแหละ เวลาทำสีมาแล้วขยับเนี่ยก็ต้องระวังดีๆนะฮะจะได้ไม่ไม่สีกันเนาะ อันนี้แปะตาไปข้างเดียวนะเพราะว่าตาข้างมันหลุดอยู่นะ เดี๋ยวมาลอง test ดูดีว่า ช่วงล่างเป็นยังไงเนี่ยนะขาเนี่ยตรง part สีดำเนี่ยชอบจังเลยทำมาสมันย่องเลยแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องทำสีอยู่ดีนะฮะเพราะว่ามันมีบางจุดที่เราต้องขัดอ่ะเดี๋ยวพอขัดปุ๊บมันก็ไม่มันแล้วมันก็จะด้านๆแหละ เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองจัด act ดูนะฮะ เพราะท่าเขาต้องแบบว่าแหกแข้งแหกขาหน่อยนะโชว์แบบว่า speed วิ่งเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ จัดท่าดูหน่อย จุดขยับโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าว่าอืมโอเคนะเออทำไมตัวเนี้ยเรามันรู้สึกว่ามันขยับได้ค่อนข้างหลากหลายนะฮะตรงตรงขานะเออหรือว่าตรงเอวมันก็ยังติดติดอยู่คล้ายเดิมแหละแล้วก็ตรงหัวเนี่ยเนี่ยตรงคางเนี่ยมันค่อนข้างจะคบกับไอ้ตรงคล้ายๆปกเสื้อปกชุดเกราะมันจะมันจะชนชนหน่อยนะฮะก็ต้องก้มมากไม่ได้เออ มาดู นี่ มาแล้ว Type Speed วิว